Esperando al rival atrás.
Es que todo lo que haces con miras a lanzarse al contraataque, como esperar a que el rival quede cero para el partido. Supongo que si mantiene el balón lejos de su propia área, lo tiene hecho.
Serginho. Y no se pasa.
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
มารีวิวกองกลางพันดุกับรีวิวตามใจกูกับผมเช่นเคย kaling ครับ วันนี้เรามารีวิวกองกลาง AC มิลานปีศาจแดงดำ Gennaro Gattuso ครับโดยกาตูโซล่างนี้นะจะมาใน playstyle Destroy ผมใช้แนวทางการอัพแบบนี้นะครับผมแนะนำว่าใส่เป็น boost shutdown ได้เลยนะครับสำหรับทางด้านกาตูโซอันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ boost นะโดยกาตูโซนะครับ ก็จะมีส่วนสูงที่ 177 อายุ 28 เล่นกับสโมสร AC เล่นกับทีมชาติอิตาลีนะครับมาใน playstyle Destroyer ตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะมี CM DM นะตำแหน่งที่แนะนำก็จะเป็น DM ตั้ง Defense ยืนตัวเดียวก็ได้หรือใครเอาไปยืนคู่กับ Anchorman ลงครึ่งหลังก็ได้นะ โอเวอร์ด้านในก็สวยๆงามๆประมาณนี้นะครับจะเด่นไปทางด้านเรื่องเกมรับนะครับผมดันความเร็วมาประมาณนี้กับ speed ต้นนะดันความแข็งแกร่งให้เป็นสีฟ้าเวลาชนเวลาอะไรเงี้ยจะได้เบียดได้นะใช้ 2 เท้า medium นะ stamina ก็เยอะนะครับวิ่งไล่ได้ทั้งเกมนะครับ skill ที่ได้มามี man marking ครับ track back ครับ skill เกมรับ skill blocker นะครับ skill แย่งโหม่ง skill slide skill long reach tackle for test นะ2 skill พิเศษด้วยนะแล้วก็ skill เคลียร์ท่ายาก fighting spirit skill ที่ควรใส่เพิ่มเติมจะเป็น skill จ่ายต่างๆนะครับ one touch pass two passing low lofted pass weighted pass ก็ได้นะวางบอลนะครับอาจจะใส่ double touch ก็ได้นะเผื่อใครแบบ double touch จ่ายดักบอลได้ double touch จ่ายอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่ความชอบหรือ sole control ก็ได้นะตำแหน่งที่ผมเอาไปเล่นในการรีวิวก็จะเป็นตำแหน่ง DMF ตั้ง Defense ยืนตัวเดียวเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มกัตตูโซกันก่อนเลยครับว่ากัตตูโซล่าเนี้ยจะโหดขนาดไหนเหมาะแก่การตามล่ามาใช้งานมากน้อยเพียงใดหรือใครได้มาแล้วน่าจับน่าลองนักเพียงใดไปชมกันเลยครับผมมาเริ่มการรีวิวกัตตูโซบ้างครับกัตตูโซรอบแรกครับดักบอลได้โอ้โหบอกเลยว่าเป็นกองกลางพันดุครับคอยเข้าบอลคอยสกัดบอลที่โคตรดีดูการประกบตัวครับทุกคนนี่ของดีของแจ่มผมบอกเลยว่าเป็นกองกลางอีกหนึ่งตัวที่ใครเปิดได้ไปอยากให้ลองเอามาจับลองจับมาทัดสักดูหนึ่งครั้งนะครับหรือว่าใช้งานลักสักพักหนึ่งเลยนะก็เป็นกองกลางหนึ่งตัวครับที่ดักบอลได้ดีเข้าบอลได้ดุดันนะแต่ถ้าพูดเทียบกับพวก anchorman อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะชอบพวกวีเอล่าเอ็ดมิลสันนะครับยาย่าตูเล่มากกว่านะแต่ถ้าเทียบ destroyer ด้วยกันอ่ะผมอาจจะชอบมาเกมมากกว่าแต่ถ้าใครไม่มีกลางรับเลยนะครับเช่นเล่นเป็นการ์ดไฮไลท์เล่นเป็นการ์ด Player of the Week ผมบอกเลยว่าสามารถเอาการ์ตูโซเอามายืนแดนกลางได้เลยนะแดนรับอีกหนึ่งตัวสามารถเอามายืนใช้งานได้เลยนะสำหรับการ์ตูโซนะครับนี่ดูการดักบอลการเข้าบอลหลายๆช็อตคือทำได้ดี จัดๆเลยนะสำหรับกัตตูโซ่นะครับผมนี่ ดูครับช็อตนี้ วิ่งมาชนโอ้โห
Lo que hace es envías a la
แม่ง นี่เตะบอลยัดไปอีกเนาะกองกลางพันดูเนาะเอาโหดไล่นะ
partido, ¿eh?
ดูครับเพื่อนเบียดอยู่กัตตูโซ่วิ่งมาเกี่ยวเอาบอลไปเลยครับชิวๆจ่ายมาติดกัตตูโซ่อีกแล้วแล้วกัตตูโซ่ก็จ่ายบอลออกไปครับภาพรวมคือดีนะสำหรับผมนะน่าใช้งานเลยครับสำหรับใครที่แบบขาดแดนกลางตัวรับพันดุเข้าบอลแน่นๆเข้าบอลหนักๆนะข้อเสียอาจจะมีหลุดตำแหน่งนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันเลยดีกว่าครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับกัตตูโซ่ล่านี้ส่วนตัวผมว่าเฮ้ยว้าวอยู่นะผมว่าเล่นได้ดีนะครับคล้ายๆแบบ คือผมได้กลิ่นแบบ anchorman ติดมาเล็กๆน้อยๆในการยืนการดักบอลของเจ้าตัวนะแต่ด้วยความเป็น playstyle destroy มันก็มีหลุดตำแหน่งเป็นบางช็อตนะครับผมนะผมรู้สึกว่าตัวนี้ถือว่าทำได้ดีเลยครับแล้วมากับสกิลพิเศษอย่าง Fortress แล้วก็ Long Reach ด้วยนะก็จังหวะการจิ้มบอลเข้าบอลถือว่าดีครับข้อเสียของเจ้าตัวคือรูปร่างเล็กครับลูกกลางอากาศอาจจะไม่ได้ดีมากการประกบตัวอะไรอย่างเงี้ยถือว่าทำได้ดีครับการวิ่งไล่อะไรอย่างเงี้ยถือว่าเฟี้ยวเลยครับตัดเกรดผมให้อยู่ที่ประมาณ 8.5 ถึง 9 เต็ม 10 นะครับสำหรับทางด้าน Gennaro Gattuso นะเพื่อนๆที่ลองเล่นแล้วหรือใช้งานแล้วครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับกาตูโซร่างนี้ลองคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าชื่นชอบมากน้อยเพียงใดครับสำหรับการรับสายดุดันเข้าบอลแน่นเข้าบอลหนักตัวนี้น่าลองใช้ขนาดไหนคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวกัตตูโซโอ้ยแบตเตือนพอดีเลยใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดใจอย่าลืมกดแชร์แล้วกันนะครับอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรคอมเมนต์มานะครับส่วนตัวอื่นรีวิวให้หมดแล้วนะครับผมกัตตูโซน่าจะเป็นตัวสุดท้ายในแพ็คที่มารีวิวให้ก็ ไปรับชมได้ไม่ว่าจะเป็นซลาตันอิบราฮิโมวิชลุกุสลิตอาเบติลุยคอสตานะครับมัสซิโมออดโดและก็กัตตูโซรีวิวหน้าช่องเป็นที่เรียบร้อยสามารถไปรับชมได้นะครับก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะก็จะมีรีวิวแบบนี้ทุกสัปดาห์ยืนยันแพ็คอะไรต่างๆทุกสัปดาห์ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดใจฝากกดแชร์กันด้วยนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันไหวซารุ่น